กรณีที่เรานะคะไปเปลี่ยนข้อมูล อาจจะเป็นในเรื่องของการทำเอ่อเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะคะ เปลี่ยนข้อมูล passport ทำ passport ใหม่ ในขณะที่ passport ยังไม่หมดอายุ แล้ววีซ่าที่อยู่ในเล่มเก่าจะทำยังไงล่ะ วีซ่าในเล่มเก่าไม่ต้องทำอะไรค่ะ ไม่ต้องโอนข้อมูลไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้น วีซ่าในเล่มเก่าที่เรายังไม่หมดอายุนะคะ จริงๆแล้วข้อมูลอ่ะมันจะโอนมาที่เล่มใหม่โดยอัตโนมัติเขาเรียก endorse นะคะ แต่เวลาที่คุณเดินทางไปต่างประเทศ คุณจะต้องถือ passport ทั้งเล่มเก่าและเล่มใหม่ไปด้วยกัน เพื่อที่จะโชว์ Immigration หรือว่าโชว์ตมในเรื่องของวีซ่าที่อยู่ในเล่มเก่าของเรา แล้วเวลาที่เราเดินทางเข้าเขาก็จะสแตมป์ผ่านเล่มใหม่ให้เราแค่นั้นค่ะ เพราะฉะนั้นการเดินทางไปต่างประเทศนะคะ อย่าลืมถือไปทั้งสองเล่มเล่มใหม่และก็เล่มเก่านะคะ บ๊ายบายค่ะ